สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะพาไปตะลุยกิน ยี่สิบเอ็ด ร้านงานกินเจที่ถนนเยาวราช งานนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยค่ะภายในงานนี้นะคะข้าวหวานเครื่องดื่มคือมีครบเลยค่ะ
ซึ่ง
โดยแพรนะคะจะเริ่มเดินจากหน้าวัดสัมพันธวงศาราม เดินตรงไปตลอดแนวก็คือมีร้านค้าตั้งเพียบเลยนะคะ เริ่มขายทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งร้านแรกที่แพรมาแวะนะคะ แพรเดินมาจัดหมี่ผัดกระเฉดของร้านแม่เล็ก ซึ่งร้านนี้นะคะ หน้าร้านเขาก็จะผัดหมี่ผัดกระเฉดใหม่ๆทุกกระทะแบบนี้เลยค่ะ ตอนไปทานนะก็คือสั่งแบบใส่จานได้กินแบบร้อนๆเลยค่ะทุกคน อันที่แพรทานนะคะจานละหกสิบหมี่ผัดรสชาติเข้มข้น และถัดมานะคะแพรเดินมาจัดก๋วยจั๊บเจของร้านเจ๊หมวยก๋วยจั๊บเจถ้วยละหกสิบใส่เครื่องมาแน่นมากค่ะ เต้าหู้ใส่มาแบบเยอะสุดๆ ซึ่งตัวน้ำก๋วยจั๊บเขานะคะ เข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมดีเลยค่ะ และถัดมานะคะแพรเดินมาเจอบูธของชัวฮะเสง วันนี้แพรจัดเป็นน้ำบ๊วย Slurpee ทำมาจากน้ำจิ้มบ๊วยค่ะทุกคน รสชาติเปรี้ยวอมหวานสดชื่นเลย และร้านต่อมานะคะแพรเดินมาเจอร้านจุ๋ยกล้วยเจ๊ส้มตลาดน้อย จุ๋ยกล้วยกล่องละห้าสิบนะคะ ใส่เครื่องมาแบบแน่นๆจุกๆ เครื่องที่ราดเป็นขนมถ้วยนะคะ จะทำมาจากไชโป๊ผสมกับเห็ดหอม แล้วก็มีรสชาติเผ็ดร้อนของพริกไทย เวลากินเขาจะราดพริกน้ำส้มกับซีอิ๊วให้ค่ะ ตัวแป้งเขานุ่มมากนะคะ และข้างๆกันเป็นร้านการ์ดกะหล่อจีที่หน้าร้านนะคะ เขาก็จะทอดแป้งกันแบบสดๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวแป้งเขามีความกรอบนอกนุ่มใน และอีกจุดที่ชอบนะคะ ก็คือตัวถั่วงาน้ำตาลของเขานะคะ ให้มาแบบแน่นๆแบบไม่ห่วงเลยค่ะทุกคน พอเขาตัดแป้งเป็นชิ้นเสร็จเขาก็จะไปคลุกรวมกันนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยให้เรา ตัวกะลอจีจะชิ้นละสามสิบนะคะ จะกินกี่ชิ้นก็สั่งได้เลย และถัดมานะคะ แพรเดินมาจัดมันโถน้ำตาลทรายแดง อันนี้ชิ้นละสิบค่ะ เขาก็จะนึ่งร้อนๆหน้าร้านเลยนะคะ ตัวแป้งนะคะก็จะมีความนุ่มความแน่นค่ะ พอฉีกออกมานะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมน้ำตาลทรายแดง แป้งไม่ฝืดคอนะคะ ทุกคน ใครชอบมันโถไปจัดได้เลย และร้านถัดมานะคะ แพรเดินมาเจอร้านพริกหนุ่มไส้ไก่เจค่ะ หน้าร้านเขาก็จะมีพริกเป็นกองๆเด่นๆเลยนะคะ แล้วก็ย่างกันแบบร้อนๆเลย ตัวไส้ไก่เจนะคะ หน้าตาเหมือนไก่มากทุกคน แต่ตอนกินเข้าไปนะ รสชาติคือไม่เหม็นถั่ว แล้วก็รสชาติเข้มข้นกินง่าย กล่องเล็กเขาจะสามชิ้นห้าสิบนะคะ และข้างๆกันจะเป็นร้านทอดมันเจ ซึ่งวันนี้แพรสั่งแบบผสมกันค่ะ ที่หน้าร้านเขาก็จะทอดทอดมันแบบเจนะคะ เติมของตลอด ซึ่งวันนี้แพรจัดมาทั้งแบบหน่อกะลานะคะ แล้วก็เห็ดหอม แล้วก็เห็ดเข็มทอง ตัวทอดมันนะคะ เขาจะคิดขีดละสี่สิบนะคะ ทุกคนสามารถสั่งผสมกันได้ น้ำจิ้มรสชาติเข้มข้น ทอดมันนุ่มๆหนึบๆ และจากนั้นเราก็เดินมาจัดทับทิมกรอบค่ะ ร้านชื่อว่าทับทิมไทย วันนี้แพรสั่งเป็นทับทิมกรอบใส่คู่กับมะพร้าวกะทิเชื่อม ร้านนี้นะคะ ทับทิมกรอบชิ้นใหญ่มะพร้าวกะทิคือนุ่มๆหนึบๆอร่อยมาก รสชาติหวานมันเลยค่ะ และร้านต่อมาที่แพรเดินมาเจอนะคะ ตะโก้คือหน้าแน่นมาก ชื่อว่าร้านตะโก้แม่พิมพ์ใจค่ะ วันนี้แพรจัดแบบหกชิ้นค่ะลดกันนะคะ กล่องละเจ็ดสิบห้ารสที่แพรทานนะคะ แพรสั่งมาทั้งข้าวโพดทับทิมกรอบสาคูข้าวเหนียวดำค่ะ ตัวกะทิรสชาติมันๆนัวๆอร่อยมากค่ะทุกคน และร้านถัดมาที่แพรเดินมาจัดนะคะ เป็นร้านทาโกยากิเจค่ะ ร้านนี้ก็มีให้เลือกหลายไส้เป็นเจทุกไส้นะคะ ไส้กุ้งเจ ไส้กรอกเจ ไส้หมึกเจ วันนี้แพรจัดแบบหกลูกกล่องละแปดสิบข้างบนนะคะเขาจะราดมายองเนสกับน้ำซอสแล้วก็โรยสาหร่ายให้ค่ะ ตัวทาโกยากินะคะ แป้งข้างนอกเขาจะมีความกรอบนิดไส้ข้างในฉ่ำดีค่ะทุกคน และร้านต่อมานะคะ อันนี้จะไม่ใช่ของเจนะคะ ทุกคนเพราะเขาจะมีกุ้ยช่ายทอดด้วยค่ะ ซึ่งกุ้ยช่ายมันจะไม่เจนะ แต่จะมีพวกไส้เผือกกับพวกไส้มันแก้วที่สามารถสั่งได้ค่ะ ตัวน้ำซีอิ๊วเขานะคะจะหวานๆค่ะเขาก็ดีกับตัวแป้งที่เหนียวนุ่มนะคะ ส่วนไส้เผือกก็คือไส้เนียนดีเลย และจากนั้นเราก็เดินมาเจอร้านปาท่องโก๋เกี๊ยวทอดหน้าร้านนะคะเขาจะมีซาลาเปาทอดด้วยค่ะ ทอดกันแบบสดๆหน้าร้านเลย ซึ่งวันนี้นะคะแพรจัดมาทั้ง dip สังขยาแล้วก็ dip ชาไทยเลยค่ะ ซึ่งตัว dip เขาจะเป็นแบบเจนะคะ ตัวแป้งนะคะจะมีความกรอบนอกข้างในเหนียวนุ่มค่ะ พอจิ้มกับ dip บอกเลยว่าฟินมากและข้างๆร้านนี้นะคะ จะเป็นร้านแคบหมูเจค่ะ มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบปรุงรส แบบถุงเล็กหกสิบ ถุงใหญ่หนึ่งร้อยซึ่งตัวแคบหมูเขานะคะ ก็คือกรอบอร่อยเลยก็ไม่เหม็นหืนเลยค่ะ และที่ร้านนะคะจะมีน้ำพริกเผาเจกับน้ำพริกหนุ่มเจด้วยแนะนำให้มาจัดกินคู่กันได้เลย บอกเลยว่าอร่อยมาก อันนี้แพรชอบมากกินเพลินๆเลยค่ะ แล้วพอทานแคบหมูเจเสร็จนะคะ แพรก็เดินมาเจอร้านเซาปิ่งค่ะ ร้านนี้นะคะมีให้เลือกหลายไส้ชิ้นละสามสิบห้า ตัวแป้งข้างนอกนะคะจะนุ่มๆ ข้างในใส่ไส้มาแบบแน่นมาก วันนี้แพรจัดเป็นไส้ถั่วแดงกับไส้งาดำ แล้วพอจัดเซาปิ่งเสร็จนะคะ แพรก็เดินมาเจอร้านข้าวห่อใบบัว อันนี้ห่อละห้าสิบ ข้างในนะคะมีทั้งเม็ดบัว แปะกล้วยแล้วก็เห็ดหอม ซึ่งที่ร้านนะคะเขาจะตัดมาให้เราพร้อมทานแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ราดอีกหนึ่งถุง ตัวข้าวเขาจะออกหนึบๆนะคะ มีกลิ่นหอมใบบัว ส่วนตัวเครื่องจะอัดอยู่ข้างล่างนะคะ แนะนำให้ขุดก่อนกิน และจากนั้นนะเราก็เดินมาเจอร้านหมูบะเต็งเจค่ะ ร้านนี้มีหมึกสามรสเจกับขาเห็ดเจด้วย ซึ่งปกติหน้าร้านเขาจะคิดราคาเป็นขีดๆ แต่วันนี้แพรขอแบบแบ่งใส่ถ้วยมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่เหลือใส่ถุง ซึ่งตัวขาเห็ดนะบอกเลยว่าอร่อยมากกินเปล่าๆคือเพลินสุดๆค่ะ ส่วนหมึกสามรสเจคือกรอบดีนะคะและจากนั้นนะคะเราก็เดินมาเจอร้านข้าวหลามช็อตชุติมาจากหนองมน ตัวนี้จะเป็นข้าวหลามเจค่ะ วันนี้แพรจัดแบบข้าวเหนียวดำ ข้าวนุ่มหน้ากะทิหวานมันเข้มข้นเลยค่ะ และถัดมาเป็นร้านลูกชิ้นเจ มีทั้งลูกชิ้นเห็ดหอมแล้วก็ลูกชิ้นสาลาย ตัวลูกชิ้นนะคะไม้ละสิบ หนึ่งไม้จะมีประมาณ สองถึงสาม ลูกนะคะ ตัวน้ำจิ้มจะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานลูกชิ้นนะคะเขาจะหนึบๆเด้งๆดีค่ะ และจากนั้นเราก็เดินมาเจอร้านเกี๊ยวทอดเจตลาดน้อย ซึ่งตัวเกี๊ยวทอดนะคะ ข้างในจะเป็นไส้เห็ดหอมผสมกับพวกแครอทแล้วก็โปรตีนเกษตร โดยที่หน้าร้านนะคะเขาก็จะนั่งห่อกันแบบขมักเขม้นแบบนี้เลยค่ะ ตัวแป้งเกี๊ยวทอดเจนะคะ มีความกรอบฟู วันนี้แพรจัดแบบชุดห้าสิบ ให้เขาใส่จานมาให้นะคะ แล้วก็ให้เขาราดน้ำจิ้มมาให้ ใครเป็นสายเกี๊ยวทอดนะคะ แนะนำว่าต้องจัดร้านนี้เลยค่ะ และจากนั้นแพรก็เดินมาเจอร้านเจ๊ใหญ่หมี่ผัดกระเฉดซึ่งร้านนี้นะคะ เมนูที่มาแล้วห้ามพลาดก็คือหมี่ผัดกระเฉดเจค่ะ เขาจะผัดมาเป็นกระทะแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย และที่หน้าร้านนะคิวยาวมาก แต่เวลามากินเจกี่ปีนะ แพรก็ต้องมาแวะกินร้านนี้ตลอดค่ะ ซึ่งปกตินะคะอยากจะบอกว่าเมนูนี้จะมีเฉพาะหน้าเจเท่านั้น ถ้าไม่มีเจนะก็คือไม่มีไปขายที่ไหนเลย เพราะว่าคนผัดก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศทั้งหมดนะคะ โดยวันนี้นะคะ แพรสั่งเป็นหมี่ผัดกระเฉดเจแบบใส่ถ้วยกระดาษค่ะ ถ้วยละเจ็ดสิบ แต่ปกติเขาจะใส่เป็นกล่องให้นะคะ และพอพี่เขาผัดเสร็จนะคะ บอกเลยว่ายังทานไม่ได้นะคะ เขาต้องพักให้น้ำกับเส้นน้ำงวดเข้ากันก่อน เสร็จแล้วเขาถึงจะเอามาตักใส่ถ้วยให้เราค่ะ และนี่นะคะก็คือหมี่ผัดกระเฉดเจที่แพรได้มาค่ะ ตัวเส้นคือแบบมีความมันวาวนะ และรสชาติคือเข้มข้นสุดๆ และมางานกินเจทั้งทีนะคะ แพรก็จะไม่พลาดของทอดเจเลยค่ะ วันนี้นะคะจัดมาทั้งเต้าหู้ทอดข้าวโพดทอดเผือกทอดสั่งคละๆกันเลย แล้วก็สั่งใส่ปอเปี๊ยะด้วย ซึ่งน้ำจิ้มร้านเนี้ยแพรชอบมากเขาจะใช้เป็นพริกสดนะคะ รสชาติเผ็ดจัดจ้านสะใจสุดๆค่ะ ถ้าใครชอบทานของทอดนะคะ แนะนำว่ากินเจเนี่ยห้ามพลาดร้านนี้เลยค่ะ และจากนั้นเราก็เดินมาเจอร้านถั่วตุ๊บตับ ซึ่งหน้าร้านนะคะ เขาก็จะทำตุ๊บตับกันเสียงดังสนั่นเลยค่ะ จะได้ยินเสียงทุบถั่วหน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งร้านถั่วตุ๊บตับนะคะ จะมี สอง ร้านคนละฝั่งถนนเลยค่ะ ซึ่งแต่ละร้านก็คือมีคนต่อคิวซื้อกันแบบนี้เลยนะ เพราะว่าตุ๊บตับพอทานตอนร้อนๆนะคะ กลิ่นหอมถั่วคือละมุนมากค่ะทุกคน และถัดมาเป็นร้านขนมเปี๊ยะ ซึ่งขนมเปี๊ยะนะคะจะตกชิ้นละ สิบถึงสิบห้า ค่ะ หน้าร้านเขาก็จะมีถุงแล้วก็ที่คีบให้ใส่แบบนี้นะคะ คีบเสร็จก็ส่งให้แม่ค้าคิดตังค์ได้เลย ใครชอบของเจห้ามพลาดงานนี้เลยนะคะ ขายทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ